ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแคมปิ้งซิ่งสองล้อ Channel นะครับผม วันนี้เรามางานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศ ภายในงานนะครับ ไปชูรถสวยๆกันนะครับ ไปตามผมไป อันนี้เราไปดูรุ่นอะไร
เอ่อ ยามาฮ่า เอสอาร์
ไป
สี่ร้อย
อือหือต้องเน้นด้วยรุ่นนี้
มาถ่ายให้
ไม่เอาขอถ่ายเอง
ทำไมอ่ะ
นี่เราอยู่ในบูธของยามาฮ่านะครับ
เรามาดูว่าคนขายหล่อไหม
อือหือโคตรเท่
เวสป้า
ทำไมแค่ชอบอ่ะ
พี่จ๋า มาถ่ายให้
พี่ถ่ายให้ไปพิธีกร
ดาวแล้วใช่ไหมคะ ต้องอยู่นั่นไง
ป๊าบ วันนี้จะมาจองรุ่นไหนครับ
เดี๋ยวเรามองหาเซลล์ก่อนค่ะ
อือหือโคตรเท่ แล้วที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับก็คือ Yamaha เอส อาร์ นะครับ ปี ปีเนี้ย จะปีเนี้ยเนาะ
สองพันยี่สิบเอ็ด
ใหม่ล่าสุดนะครับที่เข้ามาก็ยังเป็นโฉมเดิมอยู่นะ ก็ตอนก็ตอนแรกนะก็ลุ้นอยู่ว่าตัว Final Edition จะเข้าหรือเปล่านะ สรุปแล้วไม่เข้านะครับ ยังเป็นสีดำอยู่ปีนี้ ก็สีนี้ก็หาซื้อได้ตามศูนย์บ้านเราแหละครับ ก็ไม่มีอะไร แปลกใหม่ครับ เอส อาร์ ครับตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ยังไม่มีโปรอะไรเลยครับสี่ร้อย
อ๋อ
ใช่
ปีนี้เข้าสีดำแค่สีเดียวใช่ไหมครับ
มีสีดำกับสีน้ำเงินครับ ใช่
แต่ที่เอามาโชว์ตัวมีสีดำสีเดียว
ใช่ครับพี่
ตอนแรกคิดว่าแต่ Final Edition จะเข้าครับ
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีแผนเลยครับผม ตอนนี้ยังมีแค่สองสีครับ
ไปค่ายไหนต่อ
ไป ฮอนด้าแล้วกัน
ไปไหนฮอนด้าซูซูกิ
อ๋อซูซูกิก่อน
อ่ะเข้าซูซูกิก่อนนะไป
ห้ามจับ
ไป
ห้ามจับ
ห้ามจับเราก็ถ่ายเฉย โหมันโคตรเท่อะ อยากได้อะ
ฮะ อยากได้
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของค่าย Honda นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Honda นะครับ ตอนนี้โอ้โห นี่น่าจะเป็นตัวเจ็บของทางค่ายแน่นอนเลยเนี่ย ขึ้นสแตนโชว์เลย
ซี บี อาร์
จี ที ซี คันนี้
ไม่รู้
สี่หมื่นซีซี
โอ้โหไม่ต้องปิดเลย
ไปเข้าไปชมข้างในงานกัน
เฮ้ยอยากได้รถอันเนี้ย
ไหน ขาถึงเหรอ
กระโดดขึ้นเลย
โห โห นี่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  เท่มาก นี่ คันนี้ก็แบ็กแมนเลย ซี บี อาร์ หกเก้าศูนย์ อาร์
นี่ ผ่อนเริ่มต้น
เท่าไหร่อ่ะ
สี่พันสี่
โอ้ย จิบจิบ
สามถ้าซื้อสดสามแสนกว่าบาทเอง
กว่าบาทเองใช่ไหม
มันแพงตรงไหนวะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมอยาก อยากได้มาครอบครองนะ ซี อาร์ เอฟ สายวิบากเนี่ยต้องมีสักคัน
เอาไว้ขึ้นดอยอ่ะ
ใช่ เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวจะติดที่โคลนเลย ลุยสบาย
แล้วซ้อนได้ไหม
ๆ ฮะ
ซ้อนได้ไหม
ซ้อนได้ดิ นี่ ซ้อนสามซ้อนสี่ได้หมด มาแล้ว เลเบลพันร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ฮือฮาเหมือนกันนะครับ เปิดตัว
หมายถึงพันร้อยซีซีเหรอ
ใช่หนึ่งพันหนึ่งร้อยซีซี ปกติมันมีตัวสามร้อยกับห้าร้อยไง
ราคาเท่าไหร่
ดูราคากัน
ห้าพันกว่าบาท
ไฟนั้นผ่อนราคาสามเก้าเก้า
อ๋อ
สามแสนเก้าเองเฮ้ย โอเคเนาะ
เฮ้ย
ตัวนี้อีกตัวนะครับ ซี บี พันสามนะครับ Super Four เนี่ยเขาชอบแบบนี้เนี่ย
เหรอ
คันไหนสวยกันสองคันนี้ ตัวนี้ตัวมี fairing แต่พี่ว่าพี่ว่าตัวนี้สวยกว่าวะ
Super Four แล้ว Super Cub อ่ะ
<laughs> คนละเรื่องกันเลย
นู่น Super Cub อยู่
เดี๋ยวจะเพิ่งดูนี่ก่อน นี่นี่ราคา โอ้โห
เท่ว่ะ อันนี้เท่อะ
เรามาดูรถสไตล์หวานแหววมา
อันนี้เท่อะ
Super Cub ร้อยยี่ห้า
เป็นสวิตช์เปิดแบบนี้แหละ
โอ้ราคาเอาเรื่องนะบอกกันเลย
ไหนราคาเท่าไหร่
น่าจะแตะแสนนะ สี่ร้อยยี่ห้า
เท่อะสีสวยด้วย
นี่ ดูป้ายราคาเลย
แปดหมื่นเก้า
เป็นไงล่ะพระโจเห็นอย่างนี้แล้วเกือบแสนนะครับ
ไม่ถึงแสน
เห็นอย่างนี้เกือบแสนนะครับ นี่ มังคี้
ซื้อให้ลูกเล่น
อันนี้ขาขี่ถึงแน่นอนนะ ให้ทายกี่บาท
เก้าหมื่นกว่าบาท
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย
โห เห็นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเอาเรื่องอะราคา เออ โอ้สวยอะ โลโก้ปีกนกโคตรคลาสสิกกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในบูธของ Harley Davidson ครับ ไป ไอรอนแปดแปดสามนู่ห้าหนึ่งหก น่าจะตัวถูกสุดของฮาร์เลย์นะราคานะ
ถูกสุด
ถูกสุดนะ
ถูกสุดเท่าไหร่
กันละห้าแสนได้ป่ะห้าแสนแล้วสี่แสนหน่อย ใช่ ชอบรุ่นไหนให้เลือก เห็นสวยปะ
วันนี้ให้เมย์ขับเอง
โอ้ ดูราคาดิ
ขาถึงนะ
ถึงเลย นู่นราคาอยู่นี่ หกสี่
หกแสน
คุยโทษครับโทษครับ เป็นยังไง
ไหน
ฮาร์เลย์ตัวใหม่ที่ว่าทำเซนทัวริงอ่ะ
อ๋อ
เท่ปะ
เท่ดี
ชื่อรุ่นว่าแพนอเมริกา ไปเข้าไปดูดิโอ้โหอย่าเพิ่งออกดิโอ้ เป็นไงหลังจากที่เดินมาสักระยะเจอรุ่นที่ถูกใจยัง
ยังไม่เจอเวสป้าเลย
โอ้โห อยู่ตรงไหนมาหรือเปล่าไม่รู้ปีนี้ ก็ภายในงานมอเตอร์โชว์นะก็จะมีเป็นงานอ่ะโชว์เกี่ยวกับพวก สายแคมป์นะครับพวกเต็นท์อะไรเงี้ย ดีไหม ขายไปชุดนะ น่าไปชุดแหละ ไฟจริงมาก
ใช่จริง
โอ้โหงั้นได้ feel เลยนะ โคตรใหญ่เลยนะ
ตรงนี้เหมือนบ้านเลยอะเหมือนบ้านเลย
ฮะ เหมือนเด็ เราเข้าไปนั่งไหม
เขาห้าม
อ๋อห้ามนั่งเหรอ ห้ามเข้า โอ้โห อลังการงานสร้างเลยเนี่ย ไม่อยากจะนึกภาพตอนขนเลย <laughs> ตอนขนก็ตอนเก็บอะ
ต้องตั้งแบบไป
ก็มอเตอร์โชว์ปีนี้ค่อนข้างที่จะ ผมว่าไม่ค่อยหวือหวานะ ศูนย์ รถอะไรมาน้อยมากเลย ก็หลังจากที่เราไปงานมอเตอร์โชว์มาเมื่อกี้นะครับผม เราก็กลับไปฝันเอานะครับ อยากได้รุ่นอะไรนะ ยังไงก็ฝากกดตามกดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย